เรียนท่านคณะกรรมการตัดสินนวัตกรรมประชาธิปไตยค่ะ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้งจังหวัดนครพนม จะนำเสนอนวัตกรรมธนาคารน้ำใต้ดินมีชีวิต ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พลิกฟื้นแผ่นดินที่เคยแห้งเหือดให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ
ตำบลบ้านผึ้งเป็นตำบลขนาดใหญ่ มี 23 หมู่บ้าน มีประชากรประมาณ 16,700 คน มีเนื้อที่ประมาณ 71,200 ไร่ อาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกร 90% จากปี 2553 ถึง 259 นะครับตำบลบ้านผึ้งประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอย่างหนักนะครับ จึง อย่างเช่นน้ำบริโภค น้ำดื่มน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับ แต่แล้วทำให้ตำบลพึ่งนะครับใกล้จะอดตายนะครับใกล้จะอดตาย ทางตำบลพึ่งก็เลยในเมื่อน้ำมีคือชีวิตน้ำคือความมั่นคงน้ำคือลมหายใจของ ชาวเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นปัญหา อย่างหนักที่ผมในฐานะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะต้องคิดหนักและหาวิธีการบริหารการน้ำอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปครับ
ค่ะ และเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมวิธีการแก้ไขปัญหาผ่านวิดีโอ Presentation ค่ะ
มาของธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลพึ่งนั้นก็เนื่องจากเกิดปัญหาจากแล้งและก็ประชาชนไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้
แห้งแล้งอีหลี ขาดน้ำบ่มีน้ำพอดีพยาบาลเพิ่นก็ออกมาขอพื้นที่ก็เลยบริจาคให้เพิ่น5 ไร่พอเพิ่นมาเฮ็ดอันธนาคารน้ำใต้ดินน้ำก็บ่แห้งบ่แล้งก็น้ำพอกินพอใช้
คือนิดๆหน่อยๆก็แห้งไปหมด ทุกวันนี้น้ำมันจะมีอยู่ตลอดครับ หลังจากขุดธนาคารน้ำใต้ดินนี้แล้ว
คือแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรามีน้ำใต้ดินใช้อยู่แล้ว แต่พอเรามีเรื่องของเทคโนโลยีการใช้น้ำบาดาลจากอเมริกาที่มาถ่ายทอดให้เราเนี่ยนะครับ เราก็มีการสูบขึ้นมาใช้ก็เหมือนกับการถอนน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้อย่างรวดเร็ว
ปัจจุบันนี้เราไม่มีการเติมน้ำลงไปเก็บไว้ใต้ดิน เวลาฝนตกคนก็จะระบายน้ำออกจากตำบลของตัวเอง แล้วก็ลงไปสู่แม่น้ำโขง ไม่ได้มี การบริหารการน้ำที่เก็บไว้หรือฝากไว้ใต้ดินนะครับ จึงทำให้น้ำใต้ดินเราขาดแคลน เดิมนั้นเราต้องขนน้ำนะครับ ขนน้ำไปให้ชาวบ้าน
ก็ตั้งแต่ที่ยังไม่ทำก็มีปัญหาทุกปีค่ะ ก็ปลูกพืชผัก ก็ไม่ได้ปลูก พอมีน้ำธนาคารน้ำใต้ดินก็ได้ปลูกทุกปี มีตอนนี้มีปลูกข้าวโพด ปลูกฟักทอง มะเขือ พริก แล้วก็มีพุทรา มีอินทผลัมแล้วค่ะ
การทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนี้ เป็นการขุดบ่อขนาดใหญ่ แต่จะมีขนาดเท่าใดนั้น ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาพพื้นที่และความต้องการ ในการขุดบ่อต้องเจาะให้ลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงชั้นหินอุ้มน้ำได้ดี และมีช่องสำหรับถ่ายเทอากาศ จากโพรงใต้ดินเมื่อถูกน้ำเข้าไปแทนที่ โดยน้ำที่นำมาเก็บนั้นมาจากหลายแหล่งด้วยกัน เช่น น้ำฝน หรือน้ำจากการทำธนาคารน้ำแบบปิด ซึ่งเมื่อน้ำถูกเติมลงในชั้นหินอุ้มน้ำ โยงใยกลายเป็นเครือข่ายจนมีปริมาณมากพอ น้ำจะเอ่อล้นขึ้นมาที่บ่อโดยอัตโนมัติ เกษตรกรสามารถสูบน้ำจากบ่อนี้มาใช้ได้ทันที ช่วยลดรายจ่ายด้านพลังงานในการขุดเจาะหาน้ำ สูบน้ำจากแหล่งน้ำไกลๆได้ปีละหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของนวัตกรรมธนาคารน้ำใต้ดินมีชีวิต เดี๋ยวขอไปสไลด์ที่3เลยนะคะ จากปัญหาต่างๆค่ะทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่ง ต้องคิดหาวิธีในการแก้ไข เงินงบประมาณต่างๆ เราถูกนำไปชดเชยเป็นปัญหาในเรื่องของภัยแล้งการเยียวยาเกษตรกร แต่เมื่อเราลงพื้นที่เพื่อไปสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้าน ผู้รู้ชาวบ้าน ท่านได้บอกว่าน้ำมันไม่ได้หมดเพียงแค่ใต้ดิน แต่บนดินน้ำเรายังหมด เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ไขปัญหาได้ เราจะต้องเติมน้ำลงไปในดิน ท่านจึงบอกว่าให้เราไปกราบหลวงพ่อสมานสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดเอาหงศิลาวาสท่านมีองค์ความรู้ในเรื่องของการเติมน้ำลงดิน จนเป็นที่มาของการทำธนาคารน้ำใต้ดินค่ะ
ครับธนาคารน้ำใต้ดินก็คือการเติมนะครับจากปกติที่ดูดซึมตามปกติตามธรรมชาติด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก แต่ว่าทำธนาคารน้ำใต้ดินคือการเติมน้ำแบบประดิษฐ์หรือ artificial recharge นะครับ water recharge นะครับในส่วนของการทำธนาคารน้ำใต้ดินมี 2 ระบบ คือระบบเปิดกับระบบปิด ระบบเปิดก็จะเปิดผิวน้ำให้เห็นนะครับ ส่วนระบบปิดเราก็จะไม่เห็นผิวน้ำนะครับ เพราะว่ามีวัสดุนะครับที่เราใช้ในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดเนี่ยปกคลุมอยู่นะครับนี่คือ 2 ระบบที่ มีความแตกต่างกันคือระบบเปิดกับระบบปิดนะครับในส่วนของธนาคารน้ำครับ
ค่ะในส่วนผลของการดำเนินงานของการแก้ไขเรื่องน้ำ ส่วนที่เราเห็นเป็นประจักษ์ก็คือน้ำบ่อบาดาลตื้นเขินขึ้นจากเดิม ระยะ ลึก 15 เมตร แต่ณปัจจุบันน้ำในบ่อบาดาลสามารถตื้นขึ้นในปริมาณ 3 ถึง 4 เมตร เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเกิดจากแรงผลักดันของ การมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ เพราะว่าเราจะเน้นคำว่าการร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาและร่วมวางแผนร่วมกันในส่วนของตำบลบ้านพึ่ง ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่งนะคะได้ขับเคลื่อนผ่านกระบวนการประชาธิปไตย 789 ซึ่ง 7 ก็คือเรานำองค์พระธาตุประจำวันเกิดทั้ง 7 วันค่ะมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนเพื่อร่วมกันในการขับเคลื่อน 8 คือการทำธนาคารน้ำใต้ดินผ่านขั้นตอนของ AGS 8 ขั้นตอน และ 9 คือภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนธนาคารน้ำใต้ดิน จนเราสามารถทำมาประสบผลสำเร็จ เราสามารถลดงบประมาณในการเยียวยาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของความแห้งแล้งได้ถึงปีละ 500,000 บาท เราสามารถเพิ่มในส่วนของอาชีพเกษตรกร และนำเงินในส่วนตรงนั้นค่ะ มาพัฒนาในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของคุณภาพชีวิต ตอนนี้ในเมื่อพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรมเราเบ่งบาน การมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาร่วมกัน มีความรักความสามัคคีมากขึ้น จากผลการทำธนาคารน้ำใต้ดินของอบต.บ้านพึ่งค่ะ ท่านดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากร น้ำแห่งชาตินะคะ ท่านได้นำรูปแบบการทำธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่ง ให้เป็นนโยบายในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำจนเราเป็นต้นแบบในเรื่องของการเติมน้ำลงดินด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
7 นาที 35 วินาทีค่ะ
ครับคำถามเดียวแต่มีสองมิติ มิติแรกในฐานะที่ท่านเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็เป็นองค์กรประชาธิปไตยระดับรากหญ้าระดับพื้นฐาน กระบวนการในการทำโครงการนี้ สะท้อนความเป็นประชาธิปไตยอย่างไร ในมิติที่สอง ในมิติของประชาชนว่าถ้าโครงการนี้ประชาชน ไม่ร่วมด้วย นะครับ โครงการนี้จะสามารถดำเนินการให้บรรลุผลได้หรือไม่
ใช้เวลา 3 นาทีนะคะในแต่ละคำตอบค่ะ เชิญค่ะ
ครับ คือในส่วนของ การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดว่าประชาชนในพื้นที่เราไม่เห็นด้วย ไม่ศรัทธา ไม่เชื่อมั่น กระบวนการเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในการเลือกพื้นที่ในการทำบ่อเนี่ยเราทำบ่อทั้งหมด 18 บ่อ ซึ่งเป็นพื้นที่ของประชาชน รวมถึงชาวบ้านที่อยู่ในวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยยินยอมที่จะบริจาคพื้นที่ถึง 5 ไร่ นั่นหมายความว่าเขาเชื่อมั่นว่ากระบวนการน้ำใต้ดินเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรา เข้าสู่ประชาชนสิ่งแรกเลยเราสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเข้าใจ นะครับสิ่งที่2คือเราระดมเรื่องของผู้ใหญ่บ้านทั้ง 23 หมู่บ้านในตำบลบ้านพึ่งเนี่ยมามีส่วนร่วมระดมเทคนิคระดมวิสัยทัศน์ระดมสมองชาวบ้านเชื่อผู้นำเชื่อเสร็จแล้วกระบวนการต่อมาเราสร้างความเข้าใจในส่วนของสมาชิกสภาเป็นกระบวนการเพราะว่าโครงการเหล่านี้จะไม่ผ่านสภาไม่ได้เลยต้องอยู่ในแผนแล้วต้องเป็นโครงการที่ผ่านความเห็นชอบของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลถึงจะสามารถผลักดันมาสู่งบประมาณเพราะเราใช้งบประมาณของเราในการดำเนินการเนี่ย3,100,000 บาทในเฟสใน3เฟสที่ผ่านมาซึ่งในการใช้งบประมาณเนี่ยแต่ก่อนนั้นเราใช้เงินงบประมาณตั้งแต่ปี 53 ถึงปี 59เนี่ยปีละล้านกว่าบาทในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเป็นเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นเงินชดเชยเงินจ่ายภัยแล้งรวมถึงการซ่อมบำรุงบ่อประปาแต่หลังจากนั้นมาพอเราดำเนินโครงการนี้ในปี 60 จนถึงปัจจุบันนี้เป็น 4 ปีเนี่ยเราสามารถลดงบประมาณในค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ถึงปีละ 500,000 บาทซึ่งเงิน 500,000 บาทเหล่านี้เราผันงบเหล่านี้ไปสู่ประชาชนในการส่งเสริมอาชีพนะครับและก็สร้างความมั่นคงจนกระทั่งเราทำให้ เกษตรกรในพื้นที่กล้าที่จะลงทุนถ้าไปที่ศรีสะเกษศรีสะเกษมีทุเรียนภูเขาไฟแต่ท่านอีก4 ปีจากนี้ท่านไปที่นครพนมท่านจะได้กินทุเรียนน้ำใต้ดินเพราะตอนนี้ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับเกษตรกรมีความมั่นใจเพราะเรามีธนาคารน้ำเพียงพอที่จะปลูกทุเรียนนะครับซึ่งวันนี้ก็มีตัวแทนของเกษตรกรเรามาด้วยนะครับ
ค่ะ และสิ่งที่ประชาชนนะคะสิ่งที่ทำถ้าเกิดว่าประชาชนไม่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราเราไม่สามารถทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าธนาคารน้ำใต้ดินมีในบ้านของประชาชนนะคะทั้ง 23 หมู่บ้านบ้านละ 30 บ่อนะคะซึ่งทางปกครองเราร่วมกับทางปกครองทำในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะคะบ่อเปิดเรามีบ่อเอกชนที่ช่วยกันดึงน้ำด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราทำมาค่ะผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมและเราขาดประชาชนไม่ได้เพราะว่าการปกครองท้องถิ่นคือการปกครองตามเจตนารมณ์ของประชาชนค่ะ